อันนี้หอย
มีอะไร อืม
อันนี้ก็ ข้าวปุ้น
อืม
อันนี้ก็บักเด่น
อะไรนะ หมักอะไร
อันนี้ก็ มักเด่น
มักเด่น
มี ปลาผัก
อืม อืม
ชีน
<laughs> อะไรนะ อะไรนะ
ซีน
มีศีล <laughs>
ใส่พริก อ้าวผักเทียม
อะไรนะ
ผักเทียม
ผักเทียม โอ้
ลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังวันคลิปในเด้อ สบายอุ้ยสวัสดีค่ะวันนี้นางน้ำขิงจะมาทำมา ตำข้าวปุ้นตอนค่ำนะคะ วันนี้เราก็จะมา ตำกินข้าวไม่เผ็ดนะคะ มากินด้วยกัน
ไหน มันบอกป้าลุงสิน้ำขิงจะพูดไทยหนึ่งคลิป
น้ำขิงจะพูดไทยหนึ่งคลิปค่ะ
อืม แจ๋วเลย ไหนอุปกรณ์น้ำขิง
ฮะ
ไหน
อันนี้บัก
ไหน
ม่วง
ไหนไหนอะไร
อันนี้บักม่วงอันนี้ก็
ไหนเอามาให้ป้าลุงดูหน่อยสิ
อันนี้บักม่วง
อ๋อมะม่วงเหรอ
มะม่วง
ภาษาไทยก็เอิ้นมะม่วงเหรอ เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย
มันคือ มันคือผลไม้
เออ ก็แม่นอยู่ผลไม้
อันนี้ อันนี้ พริกปะใบตำนะคะ
อืม อืม อะไรนะปะไว้ตำ อืม
เอาบักนาวก่อน
อะไรนะ
บักนาว
อ๋อมักนาวปะ โอ้ ตู้เย็นน้ำขิงเยอะแยะเลยเนาะมีอะไรบ้างเนี่ยให้ป้าลุงดูหน่อยสิ
อืม มี ปลาผัก
อืม อืม
ชีน
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
ซีน
มีศีล <laughs> โอเคโอเค
มีหมากไหมของน้อง
อะไรนะ
ผักมีหมากไหมของน้อง
มีหมากไหมของน้องโอ้
ผักแล้วก็ผัก
โอ้
แล้วก็หมากไหมแล้วก็แล้วก็หมากไหม
โอ้มักไม้เยอะเนาะ
อันนี้ก็ตับ
ไหน
นี่ก็บักนาว
สุดยอดเลยนี่อะไรเนี่ย นี่
ฮะ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้
เออ
ไม่รู้
อ๋อนี่อะไรเนี่ย
อันนี้น้ำผึ้ง
โอ้โห พูดชัดเจน
อันนี้ อันนี้ซอส
อ๋อ
น้ำจิ้ม
ไหนเนี่ยไล่อะไรบ้าง
อุ้ยอุ้ยลืมเอาบะเมียอุ้ยลืมเอา
ฮะ
ลืมเอาบังหน้า
พูดไทยสิจะพูดลาว
ลืมเอาบักนาวนะคะ
อืม สุดยอดเลย
แกเอาอะไร
ใช้กับ
ฮะ
อันนั้นเด้
ยัง
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นสิ
เอาพูดไทยสิ
เบิร์ดนะ
ฮะ
เบิร์ด
เอาพูดไทยพูดไทย
วันนี้ข้าวปุ้นหมดเลยค่ะ <laughs> มีเหลือแต่บักถั่ว
ไปถามแม่ไปถามแม่
โอเค
แม่เอาน้องอยู่
แม่ ข้าวปุ้นเบิร์ดบ่
บ่าวไทยที่ถามแม่กะ หึ
เออกะ
ข้าวปุ้นเบิดแล้วบ่สิตำข้าวปุ้นนั่นนี่
ยังน้อยหนึ่งในถุงอยู่ในตู้
อยู่ในตู้บ่ตู้เย็นบ่ อ่ะทำไมหาไม่เจอน้ำขิง
หาไม่เจอไง
นะ
มาดู มาดูข้าวปุ้นกัน ข้าวปุ้นเย็นยังไง เดี๋ยวฉันเอาให้ดูนะ
เออ
ตู้เย็นมี
อุ้ย
จิ๊บ
ไผเห็ดนั่น
ข่อยนี่ นี่ไงป่าลุงเจอแล้ว ไง
อืม อะไรอ่ะ
นี่ อันนี้หอย
มีอะไร อืม
อันนี้ก็ ข้าวปุ้น
อืม
อันนี้ก็บักเด่น
<laughs> อะไรนะ หมักอะไร
อันนี้ก็ มักเด่น
มักเด่น คนไทยเขาไม่ได้เรียกมักเด่นนะ
<laughs>
เขาเรียกมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อืม
อันนี้ก็ผัก
อืมไปไปเอาโคกมา
แต่อาคก
อืม
ไหนคก
นี่นี่ พี่พี่
นี่เหรอ
อืม
ตอกถือ
อันนี้อะไรเนี่ย อันอะไรเนี่ย
อันนี้ตอก
สอกอะไร
ตอกต่ำปบปบ
สะ ไป พอให้
มีหมด หมดพอ
อืม
ตำใส่บักม่วง
ฮะ
ตำใส่บักม่วง
บอก
ฮะ
มันจะแซ่บเหรอ
เชฟฉันชอบกิน
หึ
ตำใส่มะม่วงกับข้าวปุ้น เธอ
อืม
อีพ่อบอกว่าติดตำบอก
พูดไทยสิ
อุ้ย คุณพ่อบอกว่าจะตำ จะ ตำ จะ ตำมะม่วง
อืม
เฉยๆไม่ตำข้าวปุ้นไหนบอกว่า ทำไมจะตำข้าวปุ้น
อืมงงไปหมดแล้วเอา พริกมาสิ
ไปเอาพริก
อืม
ฉันกินเผ็ดไม่ได้หรอก
อืมก็ใส่หน่อยหนึ่ง
ฉันกินเผ็ดไม่ได้ กินแต่หน่อยนึง
อืม
ใส่อะไร ใส่พริก
อืม <laughs> สิได้กินอยู่เลย
ใส่พริก เอาผักเทียม
อะไรนะ
ผักเทียม
ผักเทียมโอ้
โอ๊ยลืม <laughs> อ่ะผักเทียมหมด
ผักเทียมก็หมดโอ๊ยตายแล้วใส่ได้เหรอ
จะใส่อะไรเลย
หมดละหมดก็ไม่ใส่หรอก
ฮะ
หมดก็ไม่ต้องใส่
หมดก็ไม่ต้องใส่
อืม
โอเคไม่ต้องใส่แกไม่ต้องกิน เก่งๆ ไหนได้ใส่อะไร
อืม อืม
ใส่อะไร ใส่บักเด่น
แล้วแต่ ฮะ
ใส่บักเด่น
ใส่มักเด่น
ใส่
อืม แล้วแต่น้ำขิง
อีฟ ไข่ไม่ได้ อุ๊ย
เดี๋ยว
ไปเอามีดมาให้หน่อย
หืม
ไปเอามีดมาให้หน่อยสิ
อืม
โอ้นั่นไงมีด
เอาเครื่องปรุงมาด้วยสิ
เครื่องปรุง
นี่ไง
มีอะไร
อ่ะ
เอาอันนี้
ไม่ใส่ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้ขนอ
ขนมที่ไหนขาวๆ พูดดีๆอะไรเนี่ยคือ
อันนี้เกลือ
เออเอามา
อุ้ยอันนี้อันนี้ขนอ
ขนอไหน ใช่
นี่
นี่อะไรนี่
ขนอ
แป้งนัวเหรออะไรเนี่ย
ปักนัว
ฮะ
ปักนัว
แป้งนัว ผงชูรส
ผงชูรส
อย่างเงี้ยนะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้มะเขือเทศ
ขนอ
อันนี้อะไร
ขนอ
ขนอ
อืม อ่ะ เอาอะไรอีกไหม
เอาน้ำตาล
อืม
โอ้ลืมเอา ลืมเอาลืมเอา ลืมเอาปลาแหลก
ฮะ
ลืมเอาปลาแดก
ลืมมาปลาแหลก
เออ
โอ้
นี่ไงเอาให้หน่อย
นี่เหรอ
ใช่
อืมอืมอืม
ฉันจะขนไปแล้วนะ
อืมขนมาขนไป
ขนเทละน้อยเทละน้อย
อะไรนะ
ขนเทละน้อยเทละน้อย
อ๋อขนเทละน้อยเทละน้อย อืม
อึ๊บ เอ๊ะ มีดลืมเอามา
เออ ลืมมีด
หรือมีด
เพราะว่า
อะไร
นี่ตำ น้ำพริกกินกับมะม่วงดีกว่า
ใช่
เนาะ ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่ก็ได้นี่ถ้าจะกินแจ่ว ตำแจ่ว
อะไรตำแจ่ว
อืม
ตำแจ่ว ฉันจะ ฉันจะตำบัก ฉันจะตำอันนี้กับอันนี้ปนกัน
ฮะ
ฉันจะตำอันนี้กับอันนี้ปนกัน
ปนกัน
ใช่
อืม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้ว เราไม่ตำข้าวปุ้นแล้วเราจะกินมะม่วงใส่พริกปลาแหลก
อ้าว อืม เปลี่ยนใจแล้วไม่ตำแล้วข้าวปุ้น
เราเปลี่ยนใจแล้วใส่
มัน
ตอนเช้า ตอนเช้าจัง จังตำ
อะไรนะ
ตอนตอนเช้า
ตอนเช้า
ตอนเช้าจังตำ
ตอนเช้าหรือตอนเช้า
ตอนเช้า
อืม
มา ใส่
นี่จะทำอะไรนะทำ
ทำ ทำ พริกใส่บักม่วงทำพริก กินกับบักม่วง
อืม
ใส่พริก
ใส่อย่าใส่เยอะนะ
โอเค แบบนี้
หืม
แบบนี้
สำนี้เออสำนั้นแหละ
พอ
พอแล้ว
พอแล้ว นะ
แล้วก็ใส่อะไรด้วย
ใส่อันนี้
อะไรอะ
น้ำ น้ำปลา
น้ำปลาอะไร
<laughs> ให้วันนี้ปลาแดกใส่อันนี้ก่อน
ปลาแหลก เอออะไรเนี่ย
อันนี้ อันนี้ข้าวนัว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อืม เออใส่ ใส่ไม่เยอะนะ
โอเค
ใส่นิดหน่อยพอประมาณ
อิฟ ทำไมไข่ยากจัง
อืมพอไข่ อืม นี่ไง นี่อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยนี่นี่คนตายเขาเรียกอะไรนี่นี่นี่
อันนี้อันนี้มันข้าวคั่ว
นี่ที่ตักนี่นี่อะไรเนี่ย
อันนี้มัน มันบวง
อะไรนะ บ่วง
บวง
อ๋อบ่วง
ใส่นิดหน่อย
อืม
พอ
ฮะ
พอ
เออพอ
พอ
พอแล้ว
อ่ะพอมัน
อืม
ใส่อันนี้
อืม ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ
โอเค อี
อืม
อีแข็งจัง ใส่เท่านี้
อืมพ่อพ่อ ใส่ยังอีก
กะ กะอันนี้
อืม
อันนี้ขนอ
บะแมนผงชูรส
ผงชูรส
อืม มาใส่ร้ายเออพ่อ
จึ๊บ
เออ
แล้วก็ใส่อันนี้
อันนั้นมาใส่เกลือมาใส่เพราะว่าสิใส่ปลาแดกได้เลยเออจะใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
อะไรนะ อืมน้ำตาล อืมโอเค ใส่อีกนิดนึงเพราะว่าอันนี้เติมเข้ามาเอาอันนี้อันนี้กดอีกนิดนึงอีก โอเค
ได้แล้วมั้ย พ่อ อืม
ใส่ปลาแดก
อะไรนะ
ปลาแดก
ปลาแดกอืม อย่าใส่เยอะนะ
โอเค
พอพอโอเคเอาอีกหน่อยนึง
อีก
อืม ปู <laughs> พอพอ
พ่อพ่อ
อืม
พ่อปะ
อืม
น้ำปลาแดก
ฮะ
น้ำปลาแดกน้อย
อ่ะพูดไทยสิ อะไรนะ
น้ำปลาแดกน้อย
อะไรนะ
น้ำปลาแดกน้อย
น้ำปลาแดกย้อย
ใส่ใส่
อ๋อ
อ้าวทำไงดีมันท่วม
โอเคและได้แล้วเอาไปชิมอืม
ชิม
โอ้เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ มาป้าลุง กินด้วยกันนี่
อืม
กันเสร็จแล้วนี่แก้ว
อืม
นี่บักม่วง
ลองชิมสิแซ่บบ่
ชิม แต่
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแซ่บแซ่บอ่ะ
อะไร มันคืออร่อย
อ๋อ
อร่อยมาก
รู้เหมือนกันนะเนี่ย อือหือ เป็นยังไง
อร่อย
อืม ฝีมือใครนะทำ นะ
ฝีมือ
ให้พ่อ
ฝีมือน้องขิง
ให้พ่อลองชิมหน่อยนะ อืม แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย มามามาป้าลุง
มา
เรียกแม่มากินด้วยสิ
ที่แม่มากิน
เอาพูดไทยสิ
<laughs>
พูดไทย
แซ่บปะ
อ่ะไม่พูดไทยพูดไทย
อร่อย
อืม
เราเว้าไทยบ่
บอกแม่สิบอกแม่ดิ พูดไทย มามาแม่กินส้มกิน มะม่วง
เป็นปลาดุกหรอบ่
อืม อืม
มันหยัง ภาษาไทยเขาเอิ้นว่ามันหยัง
อาจารย์ให้คนอื่นแบบอร่อย
บอ
มันหย่อยนี่ไหม
<laughs> มันหน่อยภาษาไทยเขาเอิ้นว่าจังไดเขาพูดไทยอันนี้
เออบ้า มันโดน
มันด้นบ่ อุ้ยมันด้นบ่ล่ะ อุ้ยมันด้น
อะไรมันออกยากจัง
อะไรนะ
อะไรมันออก อะไรมันออกยากจัง
อืมอะไรมันออกยากกันไม่ใช่เมล็ดมันเหรอ
อะไร
คนไทยเขาเรียกเมล็ดนะ
เขาเรียกเม็ด
ว่ะ อือหือกินยั่วๆจ้า อืมอืมอืม บอกป้าลุงหน่อยสิช่วยกดไลค์กดติดตาม เออกินกิน
ก็กดไลค์กดติดตาม
กินก่อนก็ได้ อืม อืม
ตามกินได้เขาบ่ได้บอกแล้วแนวมักเพิ่นเด้
อืม อืม
เบิดใจได้เว้าเรื่อง
เพชร
เอาบอกป้าลุงบอกบ่าวไทยเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำขิงในเด้อ
ทำไมเป็นลาว อ่าแล้วก็ช่วยยังอีก ช่วยอะไรอีก ช่วยดูโฆษณา
กดช่วยดู โฆษณาน้องน้ำขิงด้วยนะบ๊ายบาย
เออ เผื่อจะได้มีรายได้บ๊ายบายจะได้จะปิดคลิป แล้วก็กด Super Thanks ให้ด้วยนะมาสิ
ไม่กล้ากด Super Thanks ให้ด้วยนะ
เอาไปทำอะไร
จะได้ มี เงินไปซื้อขนมที่โรงเรียน
ที่ บัตรตั้งแต่
อ่ะปิดคลิปอันนี้ปิดคลิปอันนี้
อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้ไป
อ่ะพูดไทยสิ
กับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย